สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกาฬสินธุ์คอมอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องหมายถูก เครื่องหมายผิดแบบนี้ในโปรแกรม Word นะครับ เราจะไม่รอช้าไปชมกันได้เลยครับ ให้ทุกคนกดคำว่าเมนูแทรก สัญลักษณ์ เลือกสัญลักษณ์เพิ่มเติมนะครับ เลื่อนหาฟอนต์กดไปเลย เมื่อเลือกแล้ว เราก็เลื่อนหาเครื่องหมายถูกผิดได้เลยครับ หากเราเจอแล้วนะครับ เราก็กดเพิ่มได้เลยครับ ดูได้เลยอ้าวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้วย เมื่อเราได้แบบนี้มาแล้วเราจะเลือก Copy นะ Copy แล้ว แล้วเราก็วาง เราสามารถปรับขนาดของเครื่องหมายถูกได้ เราก็คุมดำธรรมดาแล้วก็กดแบบนี้เลย เผื่อได้ใช้ในหนังสือราชการนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ง่ายใช่ไหมล่ะ